เฮ้ยลูกพี่มาแล้ว ไอ้เหลือง ไอ้เหลือง โควิด สวัสดีครับลูกพี่ ไปขวนหน้าเขาทำไมเรา ไปขวนหน้าเขาทำไมอ่ะ ไปขวนหน้าเขาทำไม อยู่กันนะ สวัสดีครับลูกพี่ก่อน ลูกพี่สวัสดีครับ เฮ้ยเหลืองนี่มา นี่มา ทักทายลูกพี่โควิดก่อน ลูกพี่โควิดครับมานั่นมาละไอ้แจ็คกี้มาละไอ้แจ็คกี้มาละ ใครพามึงมาปล่อยนี่วะอยากรู้จริงๆใครพามึงมาปล่อยวะ ฮะ ใครพามึงมาปล่อยวะเนี่ย หืม น่ารักน่าชังขนาดนี้เข้าพามาปล่อยทำไมเนี่ย พวกมนุษย์นี่ใจร้ายจังเลยเนาะฮะ มนุษย์นี่ใจร้ายจังเลยเนี่ยเนาะ ไม่เหมือนเราเลยเนาะไม่เหมือนคนนี้เลยเนาะ ไม่เหมือนเราเรานี่ไม่ใจร้ายหรอกเรารักทุกตัว มาจากไหนเราก็รัก ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลือง โควิด อ่าโควิดไปแล้วโควิดไปไหนไม่รู้ อยู่กับไอ้เหลืองนี่แหละ ไอ้เหลืองมึงอยู่กับ ไอ้ ไอ้เหลืองมึงมาเป็นเพื่อนกับไอ้ตุ๊กไอ้แจ็คกิมนะเด้อ แจ็คกิม ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองมาเป็นเพื่อนกับไอ้แจ็คกิมหน่อย ลูกพี่แจ็คกิมอยู่กับลูกพี่แจ็คกิมก่อน ลูกพี่ครับสวัสดีครับลูกพี่ <laughs> เล่นกันเล่นกันอย่าแรงเล่นกันได้แต่อย่าแรงนะเว้ย ทำความรู้จักกันไว้เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่หลงมานะ เด็กใหม่หลงมาหลงมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูชอบแมวนี่พาแมวมาปล่อยกันจัง เนาะ รู้ว่ารู้ว่ากูเป็นเป็นทาสเป็นทาสแมวนี่พามาปล่อยกันจังเลยนะเนี่ยพวกมึงเนี่ย แหม ไม่เลี้ยงกูด้วยพากูมาปล่อยด้วย กูออกจะน่ารักกูออกจะ กูออกจะน่ารักขนาดนี้พากูมาปล่อยได้ไงเนี่ย อ่าเล่นกันเลยเล่นเล่นกับลูกพี่เลย ทำความรู้จักกับลูกพี่แจ็คกิ้มก่อน ฝากฝากตัวเป็นลูกสมุนก่อนเร็วไอ้เหลืองฝากตัวเป็นลูกสมุนก่อน เอาอย่ากัดเขาดิ อย่ากัดเขาดิแจ็คกิ้มอย่ากัดน้องดิ อย่ากัดน้องดิน้องเจ็บนะอ๋อเล่นกันเฉยๆเนาะเล่นกันเฉยๆ ไอ้นี่เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้ เนาะ กระชากคอมันล็อกเลย เอาดิเอาดิ เล่นกันสวัสดีครับลูกพี่ ลูกพี่อย่าดื้อผมไม่ดื้อกับลูกพี่หรอกครับ รักกันเนาะ รักกันเนาะเอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ย ไปละ ไม่ยุ่งกับมึงละ <laughs> ตามหาลูกพี่ไปตามลูกพี่ไปไป มานี่ไหม ขึ้นมาเนี่ย มาเร็วมาขึ้นมาเร็วมา มาขึ้นมามา เร็วมาขึ้นมาเร็ว มึงไม่เชื่องแหละมึงไม่ไม่ฟังคำสั่งลูกพี่แหละ อันไหนอันไหนอันไหนเห็นอะไรเนี่ยอันไหน อันไหนอันไหนอันไหน อันไหนอันไหนอันไหน นี่กุญแจรถไม่ได้เลยครับขึ้นไปเลย ขึ้นไปอ่า มาถึงปุ๊บมาแย่งที่นอนเขาเลยเนี่ย อันนี้คือที่นอนเหรอ นี่คือที่นอนใหม่ใช่ไหมเนี่ย บอกนุชดิบอกนุชดิคือที่นอนใหม่เหรอ บอกนุชดิ บอกนุชดิ เล่นตรงนี้มันถ้าเล่นตรงนี้มันนี่มันมันสู้แม็กแล้วนี่ โน้ตโน้ตอย่าเล่นตรงสันหลังเขาเขาคัน จักจีจักจีจักจีหน่อย ตรงนี้จักจีไหมตรงนี้จักจีไหมเนี่ยไอ้ตรงจักจีไหม ตรงนี้จักจีเนาะ <laughs> จุดอ่อนนี่คือจุดอ่อนของแมวนะครับ อ่า โอ้ยโควิดมาแล้วโควิด โควิด จักกิมก็นอนเล่นนะเนี่ยจักกิมดูดิ จักกิมก็นอนโควิดเข้ามาอืม น้องพี่ โควิดอะไร โควิดมึงต้องดูแลน้องน้องใหม่ให้ดีนะโควิดนะ ดูแลน้องเหลืองดีๆนะ เข้าใจไหมครับ รับทราบโอเค รับทราบแล้วโอเคมาก มีแล้วก็แบ่งน้องใหม่กินด้วยนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับผม มีแต่ตัวผู้ครับแมวที่นี่ครับ <laughs> ตอนนี้ลงมาใหม่ครับ ใครไม่รู้เอามาปล่อยนะครับ ลงมาใหม่ รักกันบ้างครับไม่ไม่ไม่กัดกันนะครับแมวเนี่ย รักกันนะครับ อย่ากัดอย่าไล่กัดเขานะ เข้าใจไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายงั้น ไม่เชื่องอยู่นะเนี่ยเชื่องอยู่นะเนี่ย เชื่องอยู่นะเนี่ยเชื่องอยู่นะเนี่ย อืมเล่นตรงแคงเนี่ยสนุกมากเลยชอบ ชอบตรงให้เล่นแคงเนี่ย ชอบตรงให้เล่นแคงเนี่ยนุดนุดอย่านุดอย่าโอ้ย <laughs> ลูกพี่ขึ้นมาเนี่ยเก้าอี้พับเลย โหดูลูกพี่ดิ พี่เหมือนสิงโตเลยลูกพี่ลูกพี่เหมือนเสือเลย ผมจะผมจะเจริญรอยตามลูกพี่เอง กัดเลยกัดทำเลยกัดทำลูกพี่เลย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าหักอย่ากัดทำกูนะเว้ย ไปดีกว่าเดี๋ยวมึงกัดทำกู <laughs> อ่ะ จะกิม จะกินทำงงนั่นมีที่นอนคนละเก้าอี้ตัวนั้นละอันขึ้นไปนอนเก้าอี้ตัวนั้นแล้วครับ โควิดขึ้นไปนอนตัวนั้นแล้ว ผมนอนขี้ดินดีกว่า ผมนอนขี้ดินขี้ทรายดีกว่า ผมมันแมวลูกทุ่ง <laughs> ผมมันแมวลูกทุ่งจริงหรือเปล่าวะ จริงหรือเปล่าวะแมวลูกทุ่งจริงหรือเปล่าวะฮะ แมวลูกทุ่งจริงหรือเปล่าวะ แมวลูกทุ่งเหรอหือหือ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ มาขึ้นมา งั้นเดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยววันหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ โอเคนะ วันนี้มาฝากน้องใหม่ก่อนน้องใหม่อ่าของร้านก๋วยเตี๋ยวฉำฉาเนาะ ใครไม่รู้พามา พามาทิ้งไว้เนี่ยอืม แต่ดีละได้อยู่กับเจ้านายใหม่ เจ้านายใหม่ใจดีนะครับได้อยู่กับเจ้านายใหม่ไปบ๊ายบายไปกันแล้วนะ ทักทายก่อนบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ